อาหารกล่องก็ต้องมีหลายเมนูให้ลูกค้าเลือกค่ะ
ใช่
ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ
หมูที่หมักไว้ครับ ผัดอะไรนะฮะ
ผัด ผัดพริกแกงค่ะ หมูผัดพริกแกงใส่อาหารกล่องเหมือนกันค่ะ
แต่ แต่หมูเราก็ต้องหมักก่อน
ค่ะหมัก
น้ำตาลน้ำมัน
จะได้นุ่มหน่อย
น้ำตาลน้ำมัน ซีอิ๊วดำ
จ้ะ
หมักให้หมูนุ่ม
ค่ะ
หมูใช้ส่วนไหนฮะ สัน
อันนี้น่าจะเป็น
สันใน
สันในมั้งคะ
อืม เพราะถ้าสันคอมันต้องมีเป็นมันๆแทรกหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สันคอส่วนมากเอามาทำไอเนี่ยหมูข้าวคลุกกะปิ
อืม อันนี้ทิ้งไว้สักครู่
ถ้าถุงใหญ่เลย
ตั้งกระทะ ผัดเผ็ดหมูฮะ ผัดเผ็ดหมูลงกล่อง
อาหารกล่องก็ต้องมีหลายเมนูให้ลูกค้าเลือกค่ะ
ใช่
ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ
แล้วเขาก็เร็วๆอะเนาะเช้า
ค่ะใช่ค่ะ
ออกออกมาจะไปทำงานก็
สะดวกสบาย
คว้าเลย
มื้อเช้าขายดีค่ะอาหารกล่อง
ใช่ ทั้งคนทำงานทั้งเด็กนักเรียน
ใส่พริกแกงแดงลงไปค่ะ
ฝั่งนี้ดีกว่า
ได้ได้จ้ะ
ลมมาทางนี้
เพราะว่าลม อยู่ใต้ลมนี่จะแบบ เข้าตาด้วย
หมูที่หมักไว้ครับ <coughs> อร่อยแน่ ให้หมูสุกหน่อยนะ
ค่ะ
ปรุงรสครับ ฝาเขียว
น้ำตาล ปรุงรส น้ำหอยหน่อย
เคยมีคนถามตามตามเชฟทองซื้อว่าใช้น้ำมันหอยอะไร นี่ฮะ มันจะเผ็ดหน่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขยี้ใบมะกรูดลงครับ
เมนูนี้ก็จะขายดีนะคะ ทานกับไข่ดาว
ใช
เข้ากันดีค่ะอาจารย์
่
อืมเรียบร้อยค่ะ
อืม เราเราไม่ต้องผักอะไรนะอันนี้ ราดข้าวไข่ดาวเลย
ค่ะ ดูนะคะเสิร์ฟหน้าบ้านก่อนค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นไก่พริกเผาค่ะอาจารย์ อาหารกล่องเหมือนกันค่ะ
อาหารกล่อง อืม
ต้องใส่ให้อาจารย์ ที่ถุงพร้อมแล้ว แค่ถุงอยู่บนพร้อมมีปัญหาอะไร
นี่นี่ก็เป็นชุดน้ำพริกใช่ไหมฮะอาหารกล่อง
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้ชุดละสามสิบค่ะ แล้วก็จะมีก็จะมีมะเขือ
หมูผัดพริกแกง
ครับหมูผัดพริกแกงอร่อย นุ่มเลย
ครับ
เดี๋ยวฝาก
นี่ครับเพื่อนๆสามสิบบาทกล่องละสามสิบบาทหมูผัดพริกแกงฮะ
อ่านี่ค่ะ
ผัดพริกแกงหมู
เอาน้ำให้ถ้วยหนึ่งค่ะ
ข้าวไข่ดาว แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูข้าวกล่องนะฮะสามสิบบาททุกกล่อง เบื่อข้าวก็กินขนมจีบก็ได้ ขนมจีบหมู อืม กะเพราไข่ดาวเนี่ยจะหมดแล้ว แล้วก็ ที่หมดไปแล้วก็มีมีคลุก มีบะหมี่หมูแดง แล้วก็มีซอสหมูแดง ราดนะฮะ ขายดีหมดไปแล้วนะวางอยู่เนี่ยบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมดไปละสามห้า อย่างอื่นก็จะเป็นสามสิบบาท เนี่ยเพื่อนๆร้านเชฟทอง ก็ซอยนี้เรียกว่ายี่สิบเก้านะอิสรภาพยี่สิบเก้า ไปทะลุตรงนั้นแยกโพธิ์สามต้นถนนอิสรภาพครับเขตบางกอกใหญ่ อ่า ใครจะ โทรหาพี่อ้อมเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆครับแต่ส่วนใหญ่ผมว่ารู้จักกันหมดแล้วล่ะ กับข้าวหลากหลายครับ